อืม อ่านคอมเมนต์อยู่นะคะ ตอนนี้อ่านคอมเมนต์อยู่ เพราะว่าไล่ดูเพื่อนๆนะคะมาเมาส์มอยกับแอมนะคะ มีคนหนึ่งนะคะคอมเมนต์มาด้วยบอกว่าพี่แอมอยากให้รีวิวนะคะตัว Aston Legacy จังเลย แล้วก็เฮ้ยเหมือนบังเอิญไม่ใช่ ถืออยู่ในมือพอดีนะคะ พอดีว่าได้เครื่องมาพอดีเลย แล้วก็เลยเออรีวิวสักหน่อยดีกว่ามั้งไหนๆเพื่อนๆก็ขอมาแล้วนะคะ อยากรู้ใช่ไหมว่าเครื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลย สำหรับ Aston รุ่นนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่ดีที่สุดนะคะของในตระกูลของ Aston นั่นเองนะคะ แล้วก็สีสันของเครื่องนี้เป็นไงสีแดงสดใสสวยมากเลยใช่ไหมคะ จริงๆไม่ได้มีแค่สีนี้นะ มีทั้งหมด ห้า สีด้วยกันนะคะ เดี๋ยวลองไล่ดูก็จะมีสีทอง สีดำนะคะ สีฟ้า สีเขียว แล้วก็สีแดงแบบที่แอมถืออยู่อย่างนี้นะคะ วัสดุของเขาตัวเครื่องที่ใช้เนี่ยวัสดุเป็นโลหะนะคะ แล้วก็มีเป็นสายเหมือนเสาอากาศพาดบนพาดล่างแบบนี้นะคะ ตัวนี้จุดเด่นนะคะ อีกอย่างหนึ่งนอกจากรูปลักษณ์ที่แอมคิดว่ามันสวยแล้วก็คือมีกล้อง สี่ ตัว กล้องหน้าคู่ กล้องหลังคู่นั่นเองนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอขนาดใหญ่นะคะ ขนาด ห้าจุดห้า นิ้ว panel เป็นแบบ ไอ พี เอส นะคะการใช้งานต่างๆนะคะ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายมากๆ สัมผัสทัชลื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ดีไซน์สวยเลยทีเดียวนะคะ ใช้ได้เลย มาดูในส่วนอื่นๆของตัวเครื่องมั่งดีกว่านอกจากหน้าจอนะคะ ก็จะมีเป็นปุ่มนะคะ power ปุ่มเพิ่มลดเสียงอยู่ด้านข้าง อีกข้างหนึ่งนะคะ ตรงนี้เป็นช่องใส่ซิม ส่วนด้านล่างตรงนี้นะคะ เป็นช่องเสียบสายชาร์จนะคะ เป็นแบบ micro ยู เอส บี นะคะ ส่วนช่องเสียบหูฟังเนี่ยจะถูกยกไปไว้ด้านบนของตัวเครื่องนั่นเองนะคะ อยู่ตรงนี้ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันดูบ้างดีกว่าว่าการใช้งานเป็นยังไงกันบ้าง ทีนี้เรามาลองสแกนลายนิ้วมือกันดูบ้างนะคะ ว่าสแกนได้แบบรวดเร็วไหมอ่าวางแล้วนะหนึ่งสองสาม นะคะ วางปุ๊บก็ติดปั๊บเลยนะคะ ตรงนี้ทำได้ดีเนาะ แล้วก็แอมเนี่ยโหลดแอปพลิเคชันมาเป็น อาร์ โอ วี ใช่ไหมเป็นเกม แล้วก็มี Facebook ด้วย เดี๋ยวขอเข้า Facebook แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็มาให้ดูว่าการใช้แอปพลิเคชันพวกโซเชียลมีเดียเครื่องนี้เป็นยังไงบ้างเนาะอ่าโอเคแอมเข้ามาที่ Facebook เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็โซเชียลมีเดียนิดนึงเนาะแอมแอบเห็นว่ามันแบบมีกระตุกกระตุกนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าก็ถือว่าก็ยังใช้ได้นะคะ ก็ยังเล่นได้นะ นี่ โซเชียลมีเดียนะคะ สีสันที่แสดงออกมาจากหน้าจอต้องบอกว่าสีสวยตัวนี้ยอมรับเลยว่าสีที่แสดงออกมานะคะ สดแล้วก็สวยมากๆนะ นี่ถ่าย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 ดูนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองเล่นเกมกันบ้างดีกว่านะคะว่าเล่นเกมจากเครื่องนี้นะคะ สนุกขนาดไหนนะ ไปเลย โอเค ตอนนี้นะคะ แอมพาเพื่อนๆมาอยู่ในเกม อาร์ โอ วี เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เล่นได้แน่นอนเพราะว่าแอมพูดตามตรงว่าแอมมาปรับการตั้งค่าไว้อยู่ที่ระดับต่ำสุดนะคะ ก็เลยทำให้แอมเนี่ยสามารถเล่นได้แบบลื่นๆลื่นเลยนะ ดูดิ ดูการเล่นอะไรอย่างเงี้ย ลื่นเลยไม่มีปัญหาเลยนะคะ ก็จริงๆทำไมถึงแอมแบบปรับต่ำสุดจริงๆเพื่อนๆต้องดูก่อนนะว่าเครื่องเราเนี่ยประสิทธิภาพมันเล่นได้ขนาดไหนนะคะ เราจะได้ใช้งานมันได้อย่างเหมาะสมเนาะ ถ้าเกิดว่าไปฝืนไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ ทำให้เราแบบเล่นเกมไม่สนุกนะคะ นี่เห็นไหม ถ้ามันปรับได้แบบเหมาะสมแล้วก็คือเล่นได้เลยไม่มีปัญหาอะไร ทีนี้เครื่องนี้เนี่ยกล้องมันสี่ตัวไง ก็เลยเดี๋ยวเราไปลองเล่นกล้องดูดีกว่าว่าเฮ้ยเครื่องนี้ให้กล้องสี่ตัวมาเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ทีนี้นะคะเรามาดูตัวกล้องกันบ้างดีกว่า กล้องหน้าคู่ กล้องหลังคู่นะคะ เหมือนกันเลยก็คือกล้องหน้าความละเอียดตัวหนึ่งเนี่ย สิบสาม ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่ง ห้า ล้านพิกเซลนะคะ เราก็เลยถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้นะคะ ถ้าจะกดถ่ายภาพเป็นหน้าชัดหลังเบลอต้องกดเข้ามาที่ เอส แอล อาร์ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอ สามารถปรับได้นะคะว่าจะให้เบลอขนาดไหนนะคะ เราเลือกจุดโฟกัสก่อนแล้วก็ทำการปรับได้จากตรงนี้เห็นไหมคะ นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้เลยเพื่อนๆจะเห็นว่าฉากหลังเนี่ยก็จะเบลอหายไปเลย แต่ว่าการเบลอของเขานะคะ จะใช้การเบลอเป็นแบบลักษณะที่เป็นวงกลมเนาะ ฉะนั้นจะโฟกัสวัตถุที่เป็นวงกลมนะคะ นี่ก็จะโฟกัสไปที่ Apple แบบนี้ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าฉากหลังของแอปตรงนี้ก็จะเบลอหายไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองถ่ายรูปให้ดู แบบนี้นั่นเองนะคะ นี่อ่ะดูรูปหน่อย นี่รูปที่ได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ฉากหลังเบลอหายไปใช่ไหมแอมโฟกัสที่ Apple ตรงนี้นะคะ เห็นชัดขนาดที่ว่ามีฝุ่นนะคะ สิ่งสกปรกอยู่ใน Apple ลูกนี้นะคะ Apple อัดยาพิษ เนาะ อ่ะ มีโหมดอื่นๆด้วยนะ มีพาโนรามานะคะ มีเป็น Flex Beauty นะคะ สามารถปรับค่าต่างๆได้นะคะ แล้วก็มีการถ่ายรูปแบบปกติทั่วไปที่มีฟิลเตอร์นะคะ อื่นๆมาให้เราเล่นด้วย อย่างเช่นเป็นพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนะคะ อ่ะ เอฟเฟกต์เราก็เลือกได้จากตรงนี้เนาะ นี่ เห็นไหม โทนของสีภาพก็จะเปลี่ยนไปตามที่เราเลือกนั่นเองนะคะ นี่ อันนี้สวยนะ แอมชอบ แอมชอบอันนี้นะคะ นี่ สวยเลย โอ้ย อันนี้ดูสดมากนะคะ เป็นการดึง contrast ขึ้นมานะคะ ตัวนี้ โอ้ย ทำให้สีแบบผลไม้น่ากินมากอ่ะ ดูดิ เป็นไง สีสันสดใสสุดๆนะคะ ชัดมาก กล้องโอเคเลยนะ ดูสิ พอดึง contrast ขึ้นมานะคะ ซูมเข้าไปอีก คือเห็นชัดมากว่าแบบ Apple เนี่ยมาถ่ายรูปนี่คือสกปรกสุดๆเลยทุกคน นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องหน้านั่นเองนะคะ รายละเอียดก็จะประมาณนี้เนาะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นตัวกล้องหลังนั่นเองนะคะ ซึ่งรายละเอียดก็จะประมาณนี้ ขอโทษทีนะคะ แล้วก็ไปดูกล้องหน้ากันดีกว่า ไป ก็ตอนนี้มาอยู่ที่กล้องหน้ากันบ้างนะคะ กล้องหน้าก็กล้องคู่เช่นเดียวกันจัดเต็มนะคะ ในราคาที่ไม่ถึงหมื่นด้วยเนาะ แล้วก็กล้องหน้าตัวหนึ่งความละเอียด สิบสาม ล้านพิกเซล อีกตัวหนึ่ง ห้า ล้านพิกเซลบอกไปแล้วนะคะ จุดเด่นในกล้องหน้านะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้คือโหมด Beauty ที่มีการแบบปรับการตั้งค่าได้ค่อนข้างหลากหลายนะคะ คือจะใช้เป็น One Key ก็ได้ คือตอนนี้แอมเปิดเป็น One Key อยู่เพื่อนๆจะเห็นใช่ไหมคะ เพราะว่าแอมขี้เกียจปรับเยอะนะคะ เขาจะทำการปรับให้เราแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยไม่ต้องไปกดอะไรให้มันเยอะแยะวุ่นวาย แต่ว่าใครที่ชอบปรับเยอะๆนะ ก็จะสามารถปรับความเบลอได้ ปรับหน้าเรียวได้ว่าจะแบบ อย่างนี้หรือเปล่า คือแอมชอบเล่นมากเลยแต่ก่อนนะ เพื่อนๆจะจำได้ไหมว่าแอมชอบเล่นแบบให้หน้ามันแบบเรียวๆแบบ อืม แต่ว่าตัวนี้นะคะไม่ได้เรียวจนโอเวอร์จนเกินไปนั่นเองนะคะ ก็ปรับนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีปรับผิวขาวนะคะ ปรับเป็นตาโตจะได้ดูแบบแบ๊วๆหน่อยถ่ายรูปในโหมด Beauty ออกมาแล้วจะได้สวยๆใช่ไหม ทีนี้เพื่อนๆอาจจะเห็นว่า หน้าทำไมมาส้มๆนะคะ จริงๆไม่ใช่เพราะว่าจากตัวกล้อง ตัวกล้องเนี่ยจะออกเป็นโทนสีขาว แล้วก็ให้สีตรงนะคะ ให้สีสันที่แสดงออกมาค่อนข้างชัด แล้วก็ตรง แต่ว่าที่เห็นว่าหน้าส้มแถบนี้เนี่ย เพราะว่าเปิดไฟส้มอยู่ข้างๆนะคะทุกคน ต้องดูหน้าจากฝั่งนี้ ฝั่งนี้ไม่ส้มเห็นไหม ส้มฝั่งเดียวเนาะ ลองถ่ายรูปออกมาให้ดูดีกว่า นี่ก็จะนวลๆแล้วก็ <laughs> หน้าส้มมาก เปิดไฟส้มเอาไว้นะคะ หน้าจะนวลๆเนียนๆนะคะ ตามสไตล์ของโหมด Beauty นั่นเองเนาะ ทีนี้เราก็ลองแบบอ่ะ เติมแสงสักนิดนึงทุกคน อืม นี่ไง สามารถเปิดแฟลชกล้องหน้าได้ด้วยนะคะ เป็นการเติมแสงให้ใบหน้าอะไรแบบนี้นะคะ กดได้เช่นเดียวกัน อ่ะ กดปิด ทีนี้เราอยากถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนะคะ กดไปที่ เอส แอล อาร์ นะคะ แล้วก็สามารถถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้เลย เราสามารถปรับความชัดความเบลอได้นะคะ อันนี้ก็จะเบลอเยอะอย่างที่แอมบอกว่าเขาเบลอเป็นรัศมีที่เป็นวงกลมเห็นไหมคะ เขาก็จะโฟกัสที่หน้าเราอย่างเดียว แล้วก็ตรงอื่นเนี่ยก็จะเบลอไป เนาะ ฉะนั้นเราเลือกแบบพอดีพอดีนะคะ ฉากหลังก็จะเบลอหายไปแบบนี้ นี่ก็จะเห็นว่าฉากหลังนะคะ ที่เลยระยะไปเนี่ยก็จะถูกเบลอไป แล้วก็รัศมีมันเป็นวงกลมแบบนี้ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะแบบออกแนวเบลอๆหน่อยๆนะคะ ก็เป็นการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอเป็นแนวของเขาแล้วกันเนาะ ก็คือเป็นพวกวิดีโอกล้องหน้าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีการถ่ายภาพในโหมดที่เป็นโหมดปกตินะคะ มีฟิลเตอร์ให้ใส่เช่นเดียวกันเนาะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใส่ได้เลยนะคะ นี่ อ่า แบบนี้นี่ อย่างที่แอมบอกไปว่าฟิลเตอร์ของเขานะคะ เมื่อกี้ที่ลองถ่าย อุ้ยสวยเนาะ ถ้าดึง contrast อะไรอย่างเงี้ย สีค่อนข้างสดเลยทีเดียวนะคะ ก็ไปลองเล่นกันดูได้เลยนะ สำหรับกล้องหน้า โอเค ทีนี้เรากลับมาที่กล้องแบบปกติกันบ้าง นะคะ นี่โหมดของกล้องหน้าก็จะประมาณนี้นั่นเองนะคะ ส่วนการตั้งค่าอยู่ที่บริเวณด้านบนของตัวเครื่องนะคะ ก็จะเห็นว่าความละเอียดของรูปตอนนี้ตั้งถูกตั้งเอาไว้อยู่ที่ สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็สามารถเปิดนะคะ การจับใบหน้าได้ด้วยเนาะ การจับใบหน้าเนี่ยก็จะเป็นที่โหมดปกติแบบนี้นะคะ ก็เข้ามาเปิดการตรวจจับใบหน้าได้นะคะ แล้วก็ตั้งเวลาการถ่ายรูปได้นะคะ เปิดกิจค่อนข้างทำได้หลายอย่างนะคะ แล้วก็สามารถแบบอัดเสียงลงไปได้ด้วยนะคะ มีไมโครโฟน มีโหมดเสียงต่างๆนะคะ นี่ การตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างเยอะ ในโหมดที่เป็นแมนนวลหน่อยๆนะคะ ก็สามารถเข้ามาตั้งได้ว่าแบบ เฮ้ย จะเป็นการถ่ายภาพแบบไหนนะคะ เป็นชายทะเลไหมงานเลี้ยงหรือว่า portrait อะไรนะคะ ตั้งค่าได้นิดๆหน่อยๆ white balance ก็เข้ามาตั้งค่าได้เช่นเดียวกันเนาะ ลองเข้ามาตั้งค่าดูนี่ นี่เป็นกล้องปกตินั่นเอง ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรูปภาพตัวอย่างกันดีกว่าว่ารูปที่มาจากกล้องของ Aston Legacy ตัวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ไปดูเลย สำหรับแบตเตอรี่ของเครื่องนี้นะคะ ความจุแบตเตอรี่อยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะคะ ฉะนั้นใช้งานไปเลยยาวๆ ได้เต็มวันสบายๆ มีข้อแม้ว่าห้ามเล่น อาร์ โอ วี เยอะเกินไปนะคะ ไม่งั้นแบต สามพัน เอาไม่อยู่ต้องพก power bank เนาะ เพราะว่ามันกินแบตพอสมควรนะคะ เล่นเกม อาร์ โอ วี แล้วก็ราคาของเครื่องนี้นะคะ ราคาที่เปิดตัวมาสำหรับ Aston Legacy นะคะ เปิดตัวมาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่ามันมีโปรโมชั่นด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยที่กดเข้าไปที่เว็บ Lazada นะคะ พิมพ์ Lazada แล้วกดเข้าไปนะคะ หาโทรศัพท์มือถือ Aston Legacy เครื่องนี้นะคะ แล้วก็กดซื้อเนี่ยจะได้รับส่วนลดนะคะ หนึ่งพัน บาทนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะคะ พฤศจิกายนนะคะ ก็คือเดือนนี้ไปจนถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคมเดือนหน้านั่นเองนะคะ ใครที่มาคอมเมนต์นะคะ ว่าอุ๊ยอยากให้รีวิวจังเลยแสดงว่าอยากได้นะคะ ยังไงก็เข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ของ Lazada นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้แอมต้องขอตัวลาเพื่อนๆทุกคนไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าอยากดูรีวิวฉบับเต็มๆ ก็เข้าไปดูที่เว็บไซต์ของเราได้เลยนะคะ แบบจัดเต็มทุกผลการทดสอบนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท SpecPhone ดอท คอม นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ